โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านชาว FK Gaming หรือคนใหม่คนเก่าที่หลุดเข้ามาในคลิปของผมทุกท่านก็ได้นะครับ นี่อยู่กับผมเอง FK Gaming คนดีคนเดิมนะครับผม นี่นะครับ เปิดมาเร็วๆเลยผมไม่มีเซิร์ฟวงเซิร์ฟวีอะไรเหมือนคนอื่นหรอก เปิดมาเร็วๆนี้นะ อยากแจม แบบไม่มีปัญญาแจมทำไงดี โอ้โหคอนโซลด้วย คอนโซล จะโดนไหมเนี่ย ลนลัน ลนลัน บิ๊กมัมหาแลกมังกร โอ้ RIP พันวาย หาแลกมังกร โอ้ผลบิ๊กมัมมันโกงจริงนะเนี่ย ดูดิ ถ้าใครเล่นเป็นเนี่ยโคตรโคตรโคตรซามเลย เสร็จกูดิ เสร็จโจร เจออย่างนี้ก็เสร็จโจรนี่ฮะ โอ้โห เจออย่างนี้ก็เสร็จโจรดี <laughs> โอ้โห กูโคตรขี้หลอยเลย มาเดี๋ยวสู้กับมันก็ได้ เดี๋ยวสู้กับมันก็ได้มา มา อ้าว มันไม่สู้เหรอ อุตส่าห์จะสู้ด้วย จบละ มันไม่สู้เหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวรอมันสู้กับอีกคนหนึ่งเสร็จก่อนแล้วกัน กลัวอยู่นะ ผลบิ๊กมัมเนี่ย โคตรดุโคตรแรงเลย โดนทีนึงแบบ กูร้องอะ กูร้องแบบ กูร้องเลยอ่ะ โอ้ย มันสลับกันตี นะ แล้วมันยังมีไอ้โฮมี่นั่นนั่นด้วยอะ โฮมี่นั่น ปี๊ดปูม โอ้ โห เฮ้ย เวลตันไหม เดี๋ยวนะ การต่อสู้ ใครให้มึงวิ่งออกมา การต่อสู้ การต่อสู้ไม่มีการให้วิ่งออกมาครับคุณ คุณจะวิ่งออกมาหน้าดื้อๆอย่างนี้ไม่ได้ โดนตุ๋ยไปดิ ค่าหัวฟรีอิ่มจังเลย อุ้ย คอมโบเป็นเหรอ คอมโบเป็นเหรอ คอมโบเป็นก็สวยดิ คอมโบเป็นก็สวยดิ อุ้ยโอ้โหเกม อุ้ยเกือบ นี่ มาดิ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  มาดิมาดิ มาดิ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบ อุ้ย อุ้ยจะตายนะ เวนเฮ้ยมันหลบได้มันหลบได้มันหลบได้เมื่อกี้เห็นอยู่ ที่เห็นคาตาเลยมันหลบได้ มาดิ มาดิ โอ้เวน กูตายอุ้ยอุ้ยเฉียวเฉียวเฉียวหน้าเฉียวหน้าเลย โอ้มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวละเฮ้ย มาอีกตัวละมาดิมาดิ อุ้ยกูตายไหมเนี่ยเอ้ยยัง หนังเหนียวยังหนังเหนียวอยู่ยังหนังเหนียวอยู่ ยังหนังเหนียวอยู่ ยังหนังเหนียวอยู่ยังหนังเหนียวอยู่ ยังหนังเหนียวอยู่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 เฮ้ยมาดิ มาดิวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นมาวัยรุ่น วัยรุ่นเธอขาวัยรุ่นเธอขาวัยรุ่นวัยรุ่นเธอขา วัยรุ่นเธอขาเฮ้ยวัยรุ่นเธอขา เอ้ยยานาตีใส่ตัวเองว่ะ วัยรุ่นเธอขา วัยรุ่นยานาตีอ่ะวัยรุ่นยานาตี วัยรุ่นยานาตี เอ้ยกดผิดโถเกือบกดปิดเกมแล้วกู เอาผลน้ำแข็งยุ่งเหรอ ถ้าผลน้ำแข็งยุ่งแบบนี้ก็จบไม่สวยดีเฮ้ย นี่ อะไรอะไรรู้ดีรู้ดี ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยรู้ดีผมรู้ดี ผมรู้ดีโอ้โอ้โอ้อู้ อู้อู้อู้ อู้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 อุ้ยอุ้ยมันหลบได้มันหลบได้หลบไหม นี่ ไม่โดนเฮ้ย ผมไม่ชอบเวลามัน free for all เงี้ยเลยมันเล่นยาก มาดิ มาดิมาดิมาดิ อุ้ยโอ้ยเชี่ยโดน โอ้เกือบ อันติยัดตัวเองอุ้ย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 แผนสูง แผนสูงไหม แผนสูงไหมเฮ้ย แผนสูงไหม แผนสูงเหรอแผนสูง แผนสูงแผนสูงมากแผนสูงฉลาดล้ำ ฉลาดล้ำมากฉลาดล้ำขนาดนั้น ขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรไม่โดนหรอกหลบได้เฮ้ยหลบได้ โอ้ตายตายที 3.3 ตึงอยู่นะตึงมืออยู่ตึงมืออยู่ ลำแรมมันจะเขียนลำลันน่ะมันจะเขียนลันน่ะ จะเขียนลันใช่ไหมเฮ้ยรู้หน้ารู้หน้ารู้ดีรู้ดี มาดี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 อีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่งมา อีกรอบหนึ่งเพื่อพิชิตใจเธออีกรอบหนึ่งเพื่อพิชิตใจเธอ อีกรอบหนึ่งเพื่อพิชิตใจเธอไอ้เจ้าไปยกขนแมกมามาทำซากอะไร โอ้ยเอาหายไปไหนวะเอาลงไปข้างล่างได้ไงเนี่ย อู้ชิต อู้เกือบ โอ้ โอ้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  โอ้ยต่างคนต่างซ้วต่างคนต่างกระซวก ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่ ฮานะฮานะฮานะ โอ้ชิตชิต holy fuck กิเอาผักทำไม ทำไปทำไม ทำไปทำไมกัน อู้ตาย อู้ตายตายตายหาตาย ตายหาตายโหงตายหาตายโหง ตายหาตายโหงไปหมดอู้ อู้ อู้ อู้ตายอู้
สภาพรับไม่ได้มันก็ยังอยู่สองคนเหมือนเดิมนะ มันก็ยังอยู่สองคนเหมือนเดิมนะกูถามจริง มันก็ยัง มึงมานี่มาเอาไอ้เวรนั่นโดนลุมไหมเนี่ย มาดิ เอาไม่โดน อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยกี่ร้องกี่ร้องกี่ร้องอยู่กี่ร้องอยู่นะกี่ร้องอยู่นะ runner แล้วนะล่าสุด runner นะล่าสุดเมื่อกี้นะเมื่อกี้นะทีมเมอร์นะร้องทีมนะร้องทีมเมอร์ร้องทีมเมอร์ใหญ่นะใครไม่รู้ร้องแต่ไม่ใช่กูนะหนึ่ง กูร้องในชีวิตจริงนะไม่ร้องในเกม เกมร้องไปมันก็ไม่ได้อะไรหรอกเฮ้ยมันไม่เห็นหัวพวกมึงหรอก มาดิ มาดิ อุ้ย มาดิมาดิ นี่ มาดิมาดิมาดิ โอ้มาดิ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  มาดิเอาไม่โดนไม่โดนได้ไงงงงงงไม่โดนได้ไงก่อนไม่โดนได้ไงก่อนแค่สู้ไม่กี่รอบเองนะ10 นาทีแล้วอ่ะคลิป เมื่อกี้มันกดหลบได้แน่เลย กูว่าแล้วมันต้องลง กูว่าแล้วต้องลงมากูว่าแล้ว ผมว่าแล้วครับพี่ผมว่าละเฮ้ยไปแล้วนะครับพี่ครับแม่เรียกไปกรอกน้ำแม่เรียกไปกรอกน้ำแม่เรียกไปกรอกน้ำครับแม่เรียกไปกรอกน้ำแม่เรียกไปกรอกน้ำเสีย20,000ได้คืนมา10,000ไม่คุ้มเลย รู้สึกไม่คุ้มเลย ยังจะต่อยกับพอเฮ้ยโอ้ย
นี้ก็กดไลค์กดแชร์ชอบมากๆกด sub กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันครับผม บ๊ายบาย